สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ SUZUKI THE KOP END สนทนาภาษาเด็กโขงนะครับ
ครับ
วันนี้อยู่ผมแจ็คกี้และช็อตอลอนโซ
ครับ
วันนี้เรื่อง
ปล่อยผมเถอะเบอร์หกชั่วคราว AlexisMacAllister ครับ
โอ้เสียงดู
<laughs> ดูดูเศร้าๆหน่อย
เสียงว่าดูอะไรนะ
<laughs> ดูดูหดหู่เลย
อ้อยส้อยเออดูแบบ
<laughs>
สนับสนุนโดย Suzuki Triple Bonus Deal ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์ Alpha v o l a n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ บอดี้แบ็กเลซูกาหอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง
อ่าก็คงเป็นจุดที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์กันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เพิ่งเพิ่งเจอกับไบรตันนะ
อ่า
แล้วก็ก็มีเสียงวิจารณ์แหละว่ามันอาจจะไม่ใช่ธรรมชาติของเขา
ครับ
แม้ว่าเขาอาจจะเคยเล่นมา แต่ว่ามันอาจจะเป็นในระบบที่มันแตกต่าง
ครับ
คือไบรตันเขาจะเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ใช่ไหมเขาจะมีเบอร์หกคู่ไง
อ่า ใช่ครับ จะมีคนคอยช่วยเขาด้วย
ใช่แต่ลิเวอร์พูลมันเป็น สี่ สาม สาม ที่เบอร์หกเดี่ยว
ใช่ใช่
แล้วมีเบอร์แปดคู่
ครับ
ซึ่งคล็อปก็จะเล่นอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
เออแล้วก็ยุคที่ประสบความสำเร็จก็คือได้ทุกแชมป์เนี่ยเบอร์เก้าก็เป็น false nine ก็ทำตัวเหมือนเป็นเบอร์สิบถอย drop ลงมาอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็เป็นแท็กติกของเขา แต่ว่าณเวลานี้เริ่มต้นใหม่กับแผงกองกลางใหม่ AlexisMacAllister ก็มายืนตรงนี้
ครับ
ก็โดยโดยโดยเฉลี่ยมันก็ทำได้ดีนะ เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ดีต่อเนื่อง มันจะต้องมีเกมที่เจอทีมที่มีมาตรฐานดีขึ้น
ใช่ครับ อืม
ใช่ไหม
ยิ่งเนี่ยอย่างเกมไบรตันล่าสุดก็เห็นชัดแล้วแหละว่ามันเขายังไม่เหมาะกับตรงนี้แหละ
อืม
คือลิเวอร์พูลซื้อมาแน่นอนมันลิเวอร์พูลไม่ได้กะใช้เขาในตำแหน่งเบอร์หก
อืม
แต่ด้วยความภาวะจำเป็นนะพี่หนุ่ม
ครับ
ทำให้แม็คอัลลิสเตอร์ต้องมายืนตรงนี้กับการที่จะไม่มีเบอร์หกตายตัวที่แน่นอนสำหรับทีม
เนี่ยดิ
ถึงแม้จะมีทั้งสเตฟานไบเซติชแต่ก็เจ็บรวมถึงวาตารุเอนโดค
อืม
ล็อปก็ยังไม่ใช้ในเกม Premiereleague ตัวจริง คือใช้เป็นนัดเดียวเองนัดที่เจอกับนิวคาสเซิล
ใช่
อืม
เพราะนั้นก็เลยต้องเป็นจุดที่ต้องตามต่อว่าคล็อปจะยังคงให้โอกาสแม็กกาเล่นไปไปพลางๆก่อนไหมหรือยังไง
ครับ
นะก็เชื่อว่าตัวเขาน่าจะน่าจะยังยึดมั่นอยู่ตรงนี้ก่อน
คือเขาก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
ถ้าถ้ามั่นใจกับเอนโดแล้ว
ใช่ใช่คือเขาให้สัมภาษณ์ว่าไม่ว่าคล็อปจะให้เขาเล่นตรงไหนเขาก็พร้อมเล่นแหละ แต่ทีเนี้ยถ้าย้อนผมจำได้เขาเคยให้สัมภาษณ์ตอนอยู่ไบรตันตอนนั้นเป็นแกรมพอตเตอร์
อืม อืมทำ
เหมือนเขาเคยบ่นเรื่องการมาเล่นเบอร์หกเขาบอกว่าเขาไม่ถนัดเลย เขาแบบถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะทุบหัวเจ้าพอตเตอร์ด้วยที่จับมาเล่นตำแหน่งนี้แต่แต่นั่นแหละพอเข้าสู่ยุคเดซาบี้เขาก็ต้องมาเล่นบ้าง แต่เขาก็ขยับไปตัวสูงเป็นเบอร์สิบแต่เขาก็ชมพอตเตอร์แหละว่าทำให้เขามีประสบการณ์ในการเล่นเบอร์หก
อืม ใช่
ซึ่งทำให้ลิเวอร์พูลว่าใช้ตรงเนี้ยของของแม็คอัลลิสเตอร์มาใช้กับทีมในปัจจุบัน แต่ทีนี้คำถามคือพี่หนุ่ม ถ้าไม่ใช่แม็คอัลลิสเตอร์จะเป็นใครอ่ะถ้าไม่ใช่เอนโดด้วย มันจะเหลือตัวเลือกใครบ้างที่ตอนเนี้ย
มันก็ไม่มีแล้วไง
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันแล้วเอนโดก็ ดูเหมือนคล็อปก็ยังไม่ได้ให้เล่นแบบยาวๆนะ
ใช่ครับ อืม
ยังเหมือน แม่ โอเคเรานึกตอนถึงตอนฟาบินโญมาเล่นใหม่ๆก็
โอ้ก็
กว่าจะได้ลงตัวจริงหรือเป็นหลักก็หลายเดือนนะ
ก็ช่วงตุลาคมอ่ะที่ฟาบินโญได้เป็นตัวจริง
เออใช่ไหม กว่าจะเริ่มที่จะนั่นใช่ไหมเพราะนั้น
ครับ
ก็ต้องดูกระบวนการทำงานคล็อปอะตอนนี้แต่ที่แน่คือ พอเป็นแม็กลิสเตอร์แล้วเนี่ย ทุก สิ่งที่เห็นก็คือ ประสิทธิภาพสูงสุดเขาอาจจะลดลงไป
ครับ
ถ้าหากว่าเขาไปอยู่หน้าลาย ไปเล่นเป็นเบอร์แปดนะก็จะดูดูจะได้ประโยชน์ตรงนั้น
อืม ครับ
ณตรงนั้น
ครับผม
กับทีมด้วยนะในเรื่องเกมรุก
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้บางทีเขาอาจจะมองว่าเกมรุกลิเวอร์พูลมัน ก็ยังโอเคอยู่แต่ว่าอยากจะได้เบอร์หก
อืม
ชั่วคราว
ครับ
จำเป็นเบอร์หกจำเป็นน่ะ
อืม ครับผม
เล่นตรงนี้ไปก่อนอะไรเงี้ย แต่ทีนี้พอวันที่เจอกับ ไบรตันล่าสุดเนี่ยมันก็เขาก็มีส่วนที่เสียบอล ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าเดแชบี้เนี่ยรู้ วิธีการเล่นลิเวอร์พูลอยู่แล้วรู้จักแม็กลิสเตอร์อยู่แล้วว่า
อืม ครับ
พอมาเล่นตรงนี้แล้วมันจะยังไงใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นจะ มันก็เลยทำให้ ตรงเนี้ยว่าเวลาไปเจอทีมใหญ่ๆไปเจอแมนซิตี้ไปเจอเซนอนเนี่ย
โอ้โห
อันนี้มันจะยากแล้วนะ
ประสิทธิภาพจะมากกว่าไบรตันอีกเท่าหนึ่งเลยนะ
อ่า อ่าใช่ใช่
แล้วถ้ายังไม่มีโบ ถ้าแม็คอัลลิสเตอร์ยังไม่ ยังเล่นอยู่ตรงเนี้ยมันมันอันตรายต่อการขึ้นเกมลิเวอร์พูลมาก
อ่ะ เอาเราพูดง่ายๆตอนนี้นะสเปอร์เขาเล่นเบอร์หกคู่
ครับ
บิซูมากับไอ้ป้าป้าป๊าบซาใช่ไหม
บิซูมา ปาปาซาใช่ครับ
รู้มันอ่านชื่อว่าอะไรเนี่ย
ปาปซาปาปาซาเนี่ย
เออป้าเป้ป้าป้าเอาป๊าบซาเอาซาก็แล้วกัน
ครับ
ซากับบิซูมา
อ่า
แล้วถ้าไอ้บิซูมาเดี๋ยวโดนแบนก็จะเป็นฮอยแบก
โดนแบน ฮอยเบกอ่า
อ่า ก็จะเล่นกับซาใช่ไหม
ครับ
ตรงเนี้ยมันเป็นสูตรเขาเล่นอย่างนี้แต่ว่าเซนอนกับแมนซิตี้จะคล้ายๆลิเวอร์พูลคือเป็นเบอร์หกเดียว
อืม อืม
ใช่ไหมเซนอนเขามีเดคาไลท์อยู่ณตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
มีโอเดกาดมีไคแวตเป็นสองเบอร์แปดใช่ไหม
ครับ
แมนซิตี้มีโรดิโก้
ครับ
อ่าอยู่แต่สองทีมเนี้ยอาร์เซนอลแมนซิตี้ก็จะใช้ back inward เข้าไปช่วย
อืม
เป็นมิดฟิลด์เบอร์หกคู่นะ
ครับผม
ลิเวอร์พูลก็พยายามใช้เทรนต์แหละเราเห็นอยู่มันก็
อืม
เมื่อวันเมื่อวันเจอไบรตันก็ดู ดูจะยากในครึ่งแรกแต่พอ football อ่ะพอมันนำแล้วอ่ะ คู่แข่งก็จะมันจะเป็นบีบให้คู่แข่งเป็นรองโดยสถานการณ์
อ่าใช่
ใช่ไหมโอเคนั่นก็ไม่ไม่มีปัญหา
ครับ
แต่ว่าในระยะยาวไงเนี่ยเราเล่นไปแปดนัด
ครับ
เขาก็เล่นเบอร์หกมา
ทุกไอทุกเกมเลย
ใช่
เพราะไม่มีใครมาแย่งเขาได้เลย
นัดเนาะไอ้ตัวที่ว่าโดนแบนก็โทษก็อุทธรณ์ได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ต้องดูว่าคล็อปอาจจะประเมินให้ ก็ได้อยู่นะอะไรเงี้ยแต่การที่วาตารุเอนโดไม่ได้ลงเนี่ยมันก็
เออ โอ้ นี่ก็เป็น
ลองคิดดูว่าถ้าเป็นเอนโด แม็กลิสเตอร์
สโบสไล
โซบอสไลนี่ยังมีคู่แข่งยังมีกาเฟนแบกอีก
ครับ
ยังมีฮาวิเอเลียต
อืม
นี่ก็คือกองกลางนี่ จัดได้สองสามชุด
ใช่ใช่ แต่ทีเนี้ย
หรือยังไงหรือเอาเอนโดไว้เล่นยูโรปาลีก
เอออันนี้ก็ งงงงเหมือนกันนะทำไม
เออ แต่ก็ต้องต้องรอดูครับเพราะตอนนี้เอนโดก็เริ่มซ้อมกับทีมได้มากขึ้นแล้ว
ใช่ครับใช่
อยู่กับทีมมากขึ้นแล้ว
คือบางทีน่ากลับจาก FIFA Day เอนโดอาจจะได้รับโอกาสมากขึ้นก็ได้เพราะเกมต่อไปเนี่ยมันก็เจอเอเวอร์ตันเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่หนักเหมือนกันเป็นเมอร์ซี่ไซด์
อืม แต่เล่นเล่นที่บ้านเล่นที่แอนฟิลด์
เล่นในอาเล่นในแอนฟิลด์
เล่นที่แอนฟิลด์ก็ยังพอเชื่อ เชื่อขนมได้หน่อย
ก็คือถ้าผมว่าถ้าเจอตอนไบรตันน่ะเอนโดอาจ ช้าไปด้วยคล็อปอาจจะมองว่าเอนโดอาจ โดน
<laughs> คือใช่อันนี้มันมันชัดเจนแต่คือตอนเนี้ยพอเล่นกับพวกเอเวอร์ตันเล่นกับทีมที่มันตั้งแต่กลางตารางไปเนี่ย
ถ้าช้านะ อ่า มัน
สิบพวกนี้จะจะจะเล่นเกมรับกับลิเวอร์พูล
อ่าใช่
อันนี้ ก็จะไม่ค่อยเจอปัญหานะ
ครับอ่าเป็นไปได้เหมือนกัน
เพราะมันคุมคุมเกมทั้งหมด
ครับ
แต่พอเล่นที่ทีมอย่างพวกไบรตันหรือสเปอร์หรืออาร์เซนอลแมนซิตี้เนี่ย ทีมที่แบบมีมีเกรดขึ้นมาเนี่ยพวกนี้เขา
อืม
press ได้ไง
ใช่ครับ
พอเขา pressing ได้ก็ ตรงกลางมันต้อง ใช่ไหม
อืม
พวกคนที่เป็นเบอร์หกจริงๆมันต้องเอาตัวรอดได้
ใช่ครับ
ก็ต้องก็ลองต้องดูว่าเขาประเมินตรงนี้ยังไง
ก็มีเวลาสองอาทิตย์เกือบเกือบสองอาทิตย์ให้คล็อปไปทำการบ้านเรื่องตำแหน่งนี้แต่แต่ถ้าจะ
อ่า เออว่าใช่
ก็ต้องถามว่า
อ่ะถ้าให้เลือกถ้าให้เลือกสูตรเบอร์เอ่อสามมิดฟิลด์
โอ้ถ้าสามมิดฟิลด์ตอนนี้
เลือกเลยอ่ะ
แน่นอนก็คือ ถ้าตามคุณภาพนะพี่หนุ่ม
อืม
กราเฟนแบร์ก
อืม
แม็กลิสเตอร์แล้วก็โซโบสไล
อืม
อาจจะต้องใช้ทางแม็คลิสเตอร์เป็นเบอร์หกไปก่อนแต่ถ้าตามตำแหน่งตามถ้าเห็นตามหน้ากระดาษแล้วมันลงล็อกเลยก็คือเอนโด
อืม
แม็กลิสเตอร์แล้วก็โซโบสไลอันนี้คือจะตาม ตามแบบตามตำแหน่งนั่นแหละ
อ่าตามตำแหน่งที่ที่ธรรมชาติของเขา
อืม ใช่แต่
อืม โอ้นี่สงสารเคอร์ติสโจนกับฮาวิเลียนนะ
มันก็เป็น แต่ก็คำถามก็กลับไปอีกแหละว่าถ้าไม่ใช่แม็กลิสเตอร์
<laughs>
จะเป็นใคร ใช่ไหมมันก็คำถามมันจะย้อนกลับไปอีกนะตอนนี้เพราะมันไม่มีใครที่จะเข้ามาแล้วในตำแหน่งเบอร์หก
ก็ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็หมายความว่าคล็อปก็ยังจะคงใช้แม็กก้าต่อไป
ถ้าตราบใด
จนกว่าเขาจะมั่นใจกับเอนโดเออ
เอนโดใช่ใช่
นะเพราะว่าเกมที่เจอสเปอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าแพ้เพราะแท็กติก
โอ้
มันแพ้เพราะมันแพ้เพราะผู้ตัดสิน
มัน <laughs> ตามนั้น
อันนี้ไม่ได้ว่าโทษว่ากล่าวอ้างแพ้ผู้ตัดสินเพราะผู้ตัดสินเนี่ยตัดสินไม่ดี
ใช่แพ้เพราะคำตัดสิน
ทำให้หาประตูที่ควรได้ไม่ได้
ครับ
ทำให้การแจกใบเหลืองใบแดงง่ายเกินไปเมื่อวานสังเกตไหม
อ่า
ระวังมากเลย <laughs> วี อาร์ นี่ยิ่งแบบ
อย่างแต่ลูกจุดโทษอ่ะมันก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะพี่หนุ่ม
อ่าลูกที่อ่ะควรจะเป็นใบแดง
ใช่เพราะตามกฎก็คือเขาขัดขวางโดยที่ไม่ได้ไปสกัดบอลนะ
อ่าใช่ ใช่ดึงเสื้อ
อันนี้คือไปดึงเสื้อ ตั้งแต่ทำไม
อันนี้มันชัดอยู่แล้วอืมใช่
ทำไมไม่ใบเหลืองยังไม่ได้เลยใช่ปะ
ใช่ไม่ได้เลยเลยจะได้จุดโทษอย่างเดียว
ไม่ได้เลย อ่าก็ว่ากันไป
แล้วอย่างนี้แบบนี้ก็เกรงว่ามีศิลปะไงคือให้จุดโทษแล้วไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันไม่ตามกฎไง
อ่า
ถ้าเขาจะตามกฎเหมือนที่ลิเวอร์พูลโดนมา
<laughs> เนี่ย
มันก็มันก็ต้องใบแดงนะ
ก็หลังจากที่ไม่หลังจากที่ไม่ใช้ศิลปะการตัดสินแล้วมาใช้ไง
ครับ
<laughs> แต่ว่าใช้ลิเวอร์พูลก็เสียประโยชน์ไม่ใช้ก็เสียดูดีเออโดนนั่นขึ้นทั้งร่อง
เออนะ ใช่โดนหมดเลย
<laughs> เออก็ต่อไปไม่ต้องเรียกร้องอะไรอ่ะเพราะเพราะเขาก็ด่าลิเวอร์พูลว่าเรียกร้องเยอะนะ
เออ
เออไม่ต้องเรียกร้องทำไม่รู้ไม่ชี้ไปมั่งก็ได้เออ อืม
<laughs> ช่วงนี้ลิเวอร์พูลโดนอย่างเดียวเลยนะ
เออให้ เรียกร้องมากก็ไม่ได้เออไม่เรียกร้องก็เสียเปรียบนะ
อ่า อืม
เออเราลองเป็นคนที่น่าสงสารดูบ้างแล้วกัน
ครับผม
ทำไม่รู้ไม่ชี้เตรียมเนื้อเตรียมตัวไปเล่นเล่นของเราไป
อยู่เงียบๆดีกว่านะ อ่าอยู่เงียบ
เออแล้วก็ไล่ถล่ม
ๆอืม
พวกแฟนบอลที่ชอบมาแขวะ Liverpool นะ
ครับ
สักหกเจ็ดศูนย์พอไม่ต้องมาก
เลขเจ็ดอีกแล้วเหรอ
เออนะก็ไม่รู้ไง
เจ็ดอีกแล้ว
<laughs> Liverpool ชอบยิงเยอะเนี่ยอ่ะก็ประมาณนี้นะครับอืม
ครับผม อ้าวก็ตอนนี้นะครับช่วงท้ายรายการก็หนังสือของ Siamsport เนี่ยก็ยังมีคู่มือ Premiereleague นะครับรวมถึงโปรแกรมลีกต่างๆนะครับยังหาซื้อกันได้นะครับ
ครับ ทีวีออนไลน์ครับสยามกีฬาเดลี่นะครับก็ติดตามชมกันได้ทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเที่ยงตรงครับคุณกุยคุณต่อนะครับคุณพิชชี่คุณกุ๊กกิ๊กก็จะนำข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงกีฬาโลกมานะพูดคุยเป็นประเด็นทุกๆวันมีแน่นอนนะครับก็ติดตามได้นะครับอืม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ football ลูวันครับ
ครับผม
รอบรองชนะเลิศนะครับก็จะเป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสกับอุระวะเลสนะครับก็
อืม ครับ
Siamsport ถ่ายทอดสดให้ชมกันเกมแรกพุธที่สิบเอ็ดตุลาคม
ครับผม
สิบเจ็ดนาฬิกาเกมที่สองอาทิตย์ที่สิบห้าตุลาคม สิบห้านาฬิกาชมได้ทาง Siamsport YouTube Channel ที่เดียว
ครับ แล้วก็เรื่องของการแข่งขัน football เด็กนะครับ ในช่วงนี้ก็ปิดเทอมเนี่ยก็มี ทาง Siamsport ก็จับมือกับ Asset Wise นะครับ จัดการแข่งขัน Asset Wise สยามกีฬาคัพ สองพันยี่สิบสาม นะครับ เปิดโอกาสให้เยาวชนเนี่ยได้ฝึกปรือทักษะลูกหนัง แล้วก็ ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า สามแสนแปดหมื่น บาทเลยนะครับ ก็แบ่งเป็น สอง รุ่นครับ รุ่นอายุไม่เกิน แปด ขวบนะครับ กับรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ขวบ ซึ่งการปิดรับสมัครเนี่ยรุ่นอายุไม่เกิน แปด ขวบเนี่ยจะปิดในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะครับ ส่วน รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ขวบเนี่ยจะปิดรับสมัครในวันที่ สิบสอง ตุลาคม จำง่ายๆก็คือรุ่น สิบสอง ปิดวันที่ สิบสอง ส่วนรุ่น แปดเนี่ยปิดวันที่ สิบเก้า นะครับ ก็ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ไปที่สยามกีฬาครับ ขออภัยครับ สยามกีฬาจูเนียร์ครับนะครับ แล้วก็รวมถึงสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนทางหน้าจอ แล้วก็ติดตามการแข่งขันได้ทุกช่องทางของสยามกีฬาครับนะครับ อีกรายการนึงครับ เป็น J-League Youth Challenge Thailand รอบแบ่งกลุ่มนะครับ ก็ฟาดแข้งมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็จะแข่งขันยาวๆเลยครับ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ใครที่ชื่นชอบ football นักเรียนขาสั้นเนี่ยก็สามารถติดตามกันได้ผ่านทาง Facebook ของ Siamsport นะครับ รวมถึง YouTube Siamsport YouTube Channel นะครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับ Suzuki Triple Bonus Deal Suzuki จัดหนักจัดเต็มมอบโบนัสใหญ่ให้ถึงสามต่อกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้สุดพิเศษให้สูงสุดถึงสามต่อ ต่อที่หนึ่ง ผ่อนสบายๆเพราะ Suzuki ช่วยผ่อนนาน สูงสุดถึงสองปี ต่อที่สองมอบส่วนลดเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจบุคลากรทางการแพทย์และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน ต่อที่สามมอบดอกเบี้ยสุดพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ ดีลจัดเต็มแบบนี้เฉพาะวันที่หนึ่งตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ K-Bank ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์ทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงตลอดเวลา เพื่อรู้เท่าทันแคสกลโกงต่างๆ และวิธีป้องกันตัวเองเช่น กู้เงินจากนายหน้าเถื่อน ไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้ คลิกลิงก์แปลก เสี่ยงเงินหมดบัญชี ขายบัญชีม้า มีความผิดมีโทษตามกฎหมาย romance scam หลอกให้รักและลวงเงิน สินค้าถูกเวอร์เกินจริง ไม่ได้ของแถมเสียเงิน ทาง K-Bank ได้รวบรวมไว้ด้วยสารานุโกง อัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียด หรือแจ้งเหตุเภทภัยจากมิจฉาชีพที่ ไลน์ Official K-Bank Life หรือโทร ศูนย์ สอง แปด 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 แปด
ขอขอบคุณนะครับ รถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Horizon สามร้อย รถจักรยานยนต์พรีเมียมออโตเมติกรุ่นแรกจาก Alpha Volantis Horizon สามร้อย โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่อยู่ในมิติตัวรถขนาดคล่องตัว ด้วยน้ำหนักตัวรถเพียง หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลกรัม ทำให้ขับขี่เคลื่อนตัวง่ายขึ้น ควบคุมน้ำหนักรถสบายขึ้น และใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น แต่ยังคงความสนุกในการขับขี่ตามแบบฉบับเครื่องยนต์ สามร้อย ซีซี Horizon สามร้อย ยกระดับที่สุดแห่งความหรูหราดีไซน์ระดับพรีเมียม กับชุดตกแต่งโครเมียมรอบคัน สอดรับกับท้ายรถรูปทรงเพรียวลมพร้อม Air Intake เพื่อระบายความร้อนภายใต้เบาะออกทางด้านข้างด้วย side vent สะท้อนความโดดเด่นยิ่งขึ้นกับระบบไฟส่องสว่าง Full แอล อี ดี พร้อมไฟหน้า Daytime Running Light และชุดไฟเลี้ยวรวมกันในชิ้นเดียว ส่วนมาตรวัดความเร็วเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ ปรับความสว่างโดยอัตโนมัติ ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์ให้ขับขี่สบายยิ่งขึ้น ด้วยที่พักเท้าขนาดใหญ่ พร้อมองศาความเอียงที่ได้รับการออกแบบ ให้รองรับกับทุกสรีรศาสตร์ของผู้ขับขี่ นอกจากนี้ยังมีที่ชาร์จไฟสำรองขนาดอเนกประสงค์ ยู เอส บี สอง ช่อง มีช่องเก็บของด้านหน้าล็อกกุญแจได้ รวมถึงช่องเก็บของที่ง่ายต่อการใช้งาน Horizon สามร้อย มีทั้งหมด สาม สีได้แก่ สีน้ำเงิน Alpha Blue สีเทา Hazy Sky Grey และสีดำ Deep Space Black ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด หก ห้า Facebook Alpha Volantis เว็บไซต์ alpha volantis dot com และ YouTube Alpha Volantis ขอขอบคุณ Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลองครับ Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง เลือกกาแฟดำต้อง Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยสุดๆ ต้องลอง น้ำตาลน้อยกว่าแค่ สามสิบห้า แคลอรี่ อร่อยและดีขนาดนี้ ป่องนี้ต้องลองเลย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ